เหมือนไม่ค่อยหงุดหงิด
อืม อ่าสวัสดีค่ะ มาตอนดึกเลยนะคะทุกคนหน้าแบบว่าเมือกแล้วตอนนี้ วันนี้แบบมาดูมาดูคนไข้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่แบบบ่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาให้ดูหลังทำกี่วันนะคะ ในการผ่าตัด
วัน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 ที่สามเนาะ
แก้ไขเป็นลำไส้ วันที่สามในการผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่วันที่สาม
อืม เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
อืมก็อาการตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้
เออ ก่อนหน้าก่อนหน้าเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> มันก็รู้สึกเจ็บทรมานนิดหน่อยนะคะมันเจ็บไม่เท่าไหร่หรอก
อือหือ
แต่ว่าสายที่เสียบในจมูกอะ
มันเจ็บมันเจ็บหน้าท้องไหม
หน้าท้องก็
มันเจ็บแผลหน้าท้องไหม
เจ็บนิดหน่อยมันมันไม่เจ็บพอทนได้แต่ไอ
อื ม
ที่เราหงุดหงิดแต่ในช่วงสามวันนี้หงุดหงิดเพราะอะไรเพราะว่าสายสายดูด
มีสายที่จมูกใช่ไหมคะอ่าฮะ
ใช่
อ่ะ ขอดูแผลได้ไหมว่าแผลเป็นยังไงบ้าง
แผลสวยมากเล็กนิดหน่อย
เออขอขอดูหน่อย นี่ทุกคนแผลที่ลำไส้อะแค่นี้เอง แต่เราไม่สามารถให้ดูเยอะกว่านี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดเดียวเนอะประมาณสามเซนได้ไหม
ได้ได้ได้
โอ้มันเล็กมากเลยเนาะ
เรียกว่าแผลสวยมาก
เป็นไงตอนแรกหนูคิดว่าแผลมันจะใหญ่กว่านี้ไหม
หนูคิดว่าถ้าแผลแผลใหญ่หนูจะต้องไปสักลบแน่ๆหนูคิดว่า
อือหือ
อย่างน้อยจะต้องสักห้าหกเซนนะ
อืม อย่างน้อยก็ต้องห้าหกเซนใช่ไหมแล้วพอเห็นแผลตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ประทับใจมากเลยค่ะ
<laughs> ประทับใจ
น้ำตาจะไหล
เอาจริงๆตอแหล
ดีใจดีใจ
ตอแหลไหมพูด
ตอแหลไปด้วยเพราะเป็นคนตอแหลอยู่แล้วนะ
<laughs> ปกติก็เป็นคนตอแหลแล้วใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่
สวัสดีแฟนเพจด้วยนะคะ มีอะไรสอบถามสามารถพิมพ์มาได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ อือหือ น้องก็หน้าตาสดใส ตอนนี้คือยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหม
ก่อนหน้านี้หน้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ หนูก็คุยกับผัวตลอดนี่
ก็คุยตลอดเล่นโทรศัพท์ได้
เห็นคุยกับผู้ชายตลอด
ชิลๆไม่เป็นไรถามว่าเจ็บไหม
อืม
มันมันเจ็บมันเจ็บแต่ว่าเราทนได้อ่ะเจ็บเจ็บทนได้
เจ็บแบบทนได้นะคะ สบายดี สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากสปปลาวหรือเปล่าเอ่ย เออภาษา
อุ้ยแฟนมีพี่มีเอ่อแฟนคลับอยู่กัมพูชาหรือลาวก็มีเนาะ
ใช่ คนสปปลาวกับกัมพูชามาทำเยอะอยู่นะ อือหือ แล้วถ้าเกิดสวัสดี สวัสดีภาษากัมพูชา เรียกว่าอะไร
จุมริบซัว
อะอะไรนะอีกทีนึง
จุมริบซัว
เฮ้ย ยากของพูดไม่ได้
แต่แต่ว่าแต่ว่าเขาเขาไม่ยังไม่จำเป็นต้องทำนาตอแหลแบบนี้ก็ได้นะครับนะ
เออ
จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
แม่นแล้วจากลาวอ่าฮะ แล้วมีคำง่ายกว่านี้ไหมอ่ะ
คำไงสวัสดี
นี่ได้แต่
สวัสดี
นี่ได้แต่สะอาด <laughs> แปลว่าสวยใช่ไหม
สวย
คำเดียว
สะอาดนี่คือว่าใช้ได้หลายทะอย่าหลายอย่างมาก
อื
สวยด้วยแล้วก็สะอาดด้วยแล้วก็
ม มันแปลมันแปลว่า
หลายอย่าง
มันแปลว่าสวยใช่ไหมสะอาด
ใช่แปลว่ามันสะอาดทุกอย่างเลยอ่ะ
อ่าฮะ อยู่ที่สวรรณเขตเด้อ <laughs> ค่ะ สวัสดีสบายดีใช่ไหมภาษาสปปลาวต้องสบายดีเนาะ
สบายดีถามหนูหรือว่าถามค่ะ โอ้ยอย่าพาหนูหัวเราะสิ
สบายดี เฮ้ยสสบายดีนี่ภาษาลาวหรือว่าภาษาเกาหลีลาวใช่ไหมนี่เบอร์แล้วเนี่ยนอนน้อยด้วยนอนก็น้อย
ลาว ตกลงหนูพาหรือว่าพี่เป็นคนพาเนี่ย
<laughs> พี่ผ่า <laughs> หนูผ่าแต่พี่เบอร์เนี่ย สวัสดีค่ะ ก็ให้ดู เออประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มาแก้ลำไส้นะคะ อย่างน้องเนี่ย แก้ลำไส้อย่างเดียวไม่ได้แก้ภายนอกนะคะ
ไม่แก่ภายนอกเพราะว่าภายนอกสวยอยู่แล้ว
สวยจริงปะ
ไม่สวยไม่สวย
ขอดูได้ปะ
อ๋อได้เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
หนูจะแหกอยู่เลยนะ อ้า
<laughs> อยากแก้บ้างจุง อ่า ระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาลนี่เราอ้อนแฟนยังไงบ้าง
ก็คุยกับแฟนก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ว่าเราทำเป็นเจ็บมากๆอะไรเงี้ย
อือหือ
จะได้เรียกคะแนนความสงสาร
จะได้เรียกแทนความสงสารใช่ไหม อ่าฮะ แล้วแล้วแฟนบอกว่ามึงอย่าทำอีกไหม
มึงจะทำอีกไหมมึงจะเสียเงินอีกกี่รอบ
เอาจริงปะ
ไม่ไม่ไม่
พูดพูดงี้จริงเหรอ
ไม่เขาให้กำลังใจสู้ๆนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็
แต่หนูคุยกับแฟนตลอดเลยนะ
ใช่แฟนบอกว่า
ผัวรักผัวหลง
เออหนูบอกแฟนว่าเดี๋ยวกลับไปรอบนี้มีเวลามีเซ็กกันแล้วคุณจะรู้สึกฟินกว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาจะรอนะแล้วเขาเตรียมของขวัญให้ด้วยถ้ามันฟินอย่างที่นี่หนูเขาก็เตรียมของขวัญให้ด้วยนะ
ค่ะ อืม เลิศ แต่หนู หนูต้องเตรียมนะ คือว่าโมนะ ประมาณ เออ เช้าเย็นประมาณหกเดือนนะคะ หลังจาก หกเดือนก็วันละครั้งนะคะ แล้วก็ห้ามใช้ก่อนสามสัปดาห์นะ เดี๋ยวไส้มันโผล่ออกมานะ เพราะว่ากราฟมันยังไม่ติดดี
ห้ามยังไงห้ามใช่ยังไงห้ามห้ามห้ามอะไรนะห้ามอะไรนะ
ห้ามใช้งานก่อนสองสัปดาห์ เอ้ย ก่อนสาม สามเดือนพูดผิด ไม่งั้นนะไส้ที่ หมอต่อกราฟเอาไว้อะมันจะโผล่ออกมามันยังไม่ติดดีไง
อื
อืม
ม
ประมาณนี้
สองเดือนได้ไหมลดได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองถามคุณหมอนะว่า เออลดการถ้าใช้งานอ่ะสองเดือนได้ไหม
ลดลดหนึ่งเดือนได้ไหม
ลองถามดูแต่จากประสบการณ์ที่ส่วนมากจะประมาณสามเดือนค่อยใช้งาน เพราะว่าถ้าใช้ก่อนมันอาจจะหลุดออกมาก็ได้
ใช้ข้างหลังก่อนได้ไหม
เออ แล้วก็ทำลำไส้ไปเขาห้ามเบ่งนะ
เบง
เหมือนเบ่งอุจจาระอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้มันออกเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ตล
เข้าใจไหม
ตลอดไปตลอดไปเหรอหรือว่า
ก็ช่วงสามเดือนแรกอ่ะ อืม
อ๋อ
นั่นแหละ สู้ๆ อ่ะหนูก็นั่งได้ปกติแล้วใช่ไหมไหนนั่งให้พี่ดูได้ไหม
นั่งได้ปกติแต่ว่าขี้เกียจมากไม่มีแรงเลยอะ
ลุกเอง มันปวดมันปวดท้องไหมตอนนี้
ฮะ
คนที่ทำไปเขาจะกลัวแบบทำลำไส้ไปเขาจะกลัวแบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ดูดูกลัวเวดูกลัวกลัวเวลาเวลาเนี่ยก็นั่งได้ก็
เวลาขยับอะไรมันเจ็บมากไหมคะ
ไม่มาก
อืม เจ็บไม่มาก <laughs> อ่า ในไลน์นี้ก็จะมีแบบว่าจากสปปลาวกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยมาดูเยอะนะ เออ เห็นไหมก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย อ่ะให้ดูแผลนิดนึง เนี่ยแผลก็ประมาณแค่นี้เอง เอาไม้บรรทัดมาวัดก็ประมาณสี่เซนได้มั้ง
ประมาณ
น่าจะประมาณสี่เซน
แต่แต่มีอะไรจะบอกนะเออเวลามาทำที่นี่คือรู้สึกแบบรู้สึกแบบเออมีคนดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยดีอะดี
เดี๋ยวพอ อืม พยาบาลดูแลดีมาที่นี่
ดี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 มากให้กำลังใจเราด้วย
อ่าฮะ
อืมดีดี
คิดผิดไหมที่มาทำที่โรงพยาบาลวิลาดาคุณหมอกีชาติ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแน่ๆไม่ผิดแน่ๆมั่นใจมั่นใจมาก
<laughs> อ่าแล้วก็ เออสำหรับคนที่ผ่าตัดไปนะคะ ต้องเตรียมแบบว่าของใช้หลังผ่าตัด บางคนชอบถามพี่กี้ว่า เออมีเงินเท่านี้ผ่าได้ไหม ก็คือขอบอกว่าต้องเตรียมของใช้หลังผ่าตัดด้วยนะทุกคน อย่างเช่นอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างเงี้ยก็จะมีพวกน้ำเกลือเบตาดีนนะคะ เอาไว้ทำแผลเช็ดแผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วที่ไม่สะดวกเลยก็คือเวลาไปไหนมาไหนอะต้องแบบว่าอาจจะนั่งแท็กซี่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติเราสามารถนั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่พอหลังผ่าตัดไปมันก็จะไม่สามทำทำอะไรไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะมีเบตาดีนขวดใหญ่ให้น้องนะคะ มีน้ำเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญมากแผ่นรองกันเปื้อน จากประสบการณ์นะคะคือ พอมันเปียกนะทุกคน แล้วก็ทิ้งเลยนะคะ เพราะว่า บางทีถ้าเรามันเปียกน้ำเกลืออย่างเงี้ย แล้วเราไปนอนเปียกน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราไปนอนใช่ไหม มันจะเป็นแผลกดทับ มันจะเปื่อยได้เลยอะค่ะ เออ อันนี้ก็คือสำคัญมาก เวลาโมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปู ปูก็ได้กันที่นอนเปื้อนนะคะ อ่าฮะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้สำคัญมาก เค วาย นะคะ เค วาย ก็ จะช่วยในการหล่อลื่นนะคะ หลังทำไปก็ต้องโมเช้าเย็นใช่ไหมทุกคน มันก็ต้องมี เค วาย นะคะ ใครที่จะทำก็ เตรียมอุปกรณ์ในการผ่าตัดด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าทำไปแล้วมันจบแค่นี้นะ บางทีมันมีอุปกรณ์หลังการผ่าตัดด้วยนะคะ อย่างของน้องเนี่ยทำลำไส้ไปอีกประมาณ สองสาม วันนะคะ คุณหมอถึงจะให้โม นี่แล้วก็มีไม้พันสำลีให้ด้วยนะคะ อันนี้ไว้สำหรับทำแผลนะคะ เออ ลืมผ้าอนามัย เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะกลับแล้วนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้ confirm ให้อีกนิดนึงว่าหลังทำไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้อะไรมากมาย ความเจ็บปวดจากสิบให้กี่คะแนน
คือความเจ็บปวดจะใช้กี่คะแนนเหรอ ตอนนี้
ก็คือมากน้อยน้อยสุดคือหนึ่งสองมากสุดคือสิบ
รอยแผลมันไม่ได้เจ็บแล้วอะ เจ็บตอนเวลาเราเดิน
อ๋อเจ็บเวลา
ก็สิบ สิบให้ อยากให้มากเดี๋ยวก็ว่าตอแหล
<laughs>
ให้หกถึงเจ็ดละกัน
ความความเจ็บนะคะแนนความเจ็บ เออ
หกถึงเจ็ดหายไปแล้วเหลือแค่สาม
ก็คือมันก็ไม่ได้เจ็บมากมันทนได้เนาะ
ตอนนี้มันไม่เจ็บเลยแต่ว่ารู้สึกในท้องของเรา
ก็คือ <laughs> โอ้ยลำไส้ทำงานดีนะคะ มันก็จะมีตดบ้างแล้วก็เวลา เออถ่ายถ่ายออกมาแรกๆมันก็จะมีสีดำนิดนึงเนาะไม่ต้องตกใจ อ่าฮะก็ประมาณนี้ที่กี้ไม่ได้มาถ่ายให้ดูช่วง สองถึงสาม วันแรกอะเพราะว่าน้องยังมีสายที่จมูกนะคะ เดี๋ยว Facebook มันยิ่ง
พูดไม่ได้มาก
เออ กีดกะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อุทิ
<laughs> เขาเรียกว่ามัน
เกะกะ
ยิ่งปิดกั้นเพราะว่ามันดูน่ากลัวแต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะเนาะ
ไม่มีอะไร
ก็ตอนที่ใส่ๆดูแลตัวเองยังไงบ้าง ห้ามพูดเยอะปะ
ไม่พูดคือไม่พูดเลยกับแฟนนี้คือ
อืม มันจะเจ็บคอใช่ไหมคะ
ใช่เจ็บคอ เจ็บคอเจ็บคอเอ่อวันที่สองเริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บคอแต่ว่าเจ็บไม่มากแค่กลืนน้ำกลืนเจ็บตอนเวลากลืนน้ำลายอ่ะอืม
อืม เจ็บเวลากลืนน้ำลายนะคะ ประมาณนั้นก็สำหรับใครที่จะทำนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของ เอ่อ การเตรียมตัวมาเช่น คือยอมรับในเรื่องสายนิดนึง เขาเรียกว่าสาย เอ็น จี มันจะทำให้ลำไส้ทำงานได้ปกติ อ่าฮะ แล้วเราก็จะไม่ปวดท้องมาก อันนี้เราปวดท้องมากนะ แบบว่าผ่าลำไส้ตัดลำไส้ในท้องขนาดนี้
วันที่สองเจ็บ เจ็บประมาณหนึ่งแต่เจ็บพอทนได้มันไม่เจ็บแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บพอทนได้
มันเจ็บแบบจุกๆไหมหรือว่ายังไง
มันเจ็บแบบวืบวืบเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเหมือนเรารถชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่าฮะ อ่ะ ส่วนใครที่ถาม
เหมือนแผลถลอกอ่ะ
ส่วนใครที่ถามค่าใช้จ่ายนะคะ เออ รบกวนทักไลน์มานะคะ เดี๋ยวกี้จะให้ข้อมูลนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้ดูประมาณนี้น้องก็หน้าตาสดใสดีนะคะ พี่กี้ราคาทำผ่าตัดแปลงเพศ พี พี วี เท่าไหร่คะ เออ ตอนนี้ไม่ได้รับแล้วอะค่ะ จะรับแค่เป็นแบบกราฟกับลำไส้นะคะ โอเค ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะ อ่ะ บอกอีกทีนึง เออ เราเห็นคลิปที่เราโมแล้วใช่ไหม เป็นไงบ้างแบบว่าเข้าได้
เวลาเราเห็นจากตอนแรกได้แค่นี้เวลาเราเห็นแบบเขาแยงมูแบบลึกขนาดความลึกได้ได้อย่างที่ใจเราต้องการนะ
อ่า อ่าฮะ
คือรู้สึกดีใจรู้สึกแบบว่าชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยน
อืม
หนูจะบอกให้เลยนะคนที่เคยผ่าตัดแปลงเพศและอวัยวะเพศตันตันคืออวัยวะเพศความลึกคือได้แค่นี้คือ
ค่ะ อืม
เวลาเราซีกันแล้วมันชนกันอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดแล้วทำให้เราอะไม่ประสบความสำเร็จด้านความรักเลยอย่างอ่ะผู้ชายรักเราชอบเราอยากจะเลี้ยงอยากจะดูแลเราอะไรเงี้ยเขาตามเราแบบตามสุดขีดเลยแหละกว่าจะได้เราได้เราแค่ครั้งเดียวเขาหมดอารมณ์
อืม ไม่ประทับใจเหรอ
เขาไม่ประทับใจเขามีเขาซี่เราแล้วเขาเขาไม่ติดอ่ะคือเขาไม่ติดเราอ่ะทีแล้วเขาก็ทิ้งเราเลยเขากลัวเราด้วย
อืม แล้วเราลีลาเด็ดหรือเปล่า
ลีลาเด็ดทุกอย่างแต่เวลาซีปุ๊บผู้ชายอารมณ์เสียบางผู้ชายบางคนนะซีเราปุ๊บซีซีเราปุ๊บ
อืม
กำลังซีซีกำลังแข็งแข็งอยู่นะ
อืม
อ่อนทันทีเลยเพราะอะไรเพราะสีไม่มัน
มันไอ้นี่ใช่ไหมมัน แต่เขาบอกว่าลำไส้นี่มันจะบีบรัดนะ มันจะเหมือนของผู้หญิงมากกว่า
ใช่หมอบอกว่าหมอบอกว่าเออ
อืม มันจะใกล้เคียงช่องคลอดผู้หญิง
ลำไส้มันจะมีหล่อลื่นในตัวจะมีหล่อลื่นในตัวด้วย
ใช่ อือหือ ก็มันก็ได้ตรงนี้อะเนาะ แบบว่า เฮ้ยไม่ต้องมานั่งเติม เค วาย บ่อยๆ
ใช่
แต่แต่ถามว่า เออ ต้องต้องใส่ เค วาย ไหม คือแรกๆก็ต้องใส่นะ แต่พอนานๆไปไม่ต้องเติมไง เออ
ตอนที่มีเอ่อตอนที่มีแฟนเป็นคนจีน
ค่ะ
ตอนที่มีแฟนเป็นคนจีนแฟนคนจีนจะไม่รู้ว่าเราเป็นใช่ไหม
อ่ะฮะ
เอ่อเวลาเราไปไปนอนนอนนอนกับเขาเนี่ยนอนนอนเวลาซี่กันนานๆอะไรเงี้ยมันจะแห้ง
อือฮะ อืม
ต้องแบบว่าหยุดก่อน วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วไปใส่หล่อลื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาใหม่มันหงุดหงิดมากชีวิตของเราเหมือน
อื ม
เหมือนไม่ใช่ของเราอะ
อ้าวละแล้วเรานอนอยู่อย่างเงี้ยเยเยแล้วมันแห้งอ่ะเราไม่สามารถใส่เพียวไบตรงนั้นได้เลยหรอ
ใส่เขาจะรู้เอาใส่ทำไมถ้าเป็นผู้หญิงแท้ใส่ทำไม
อืม
เพราะเออบางบางทีผู้
ก็คือแอปใช่ไหม
เราขายแอบคือคืออุ๊ย คือเราแอบเราแอบมากเราต้องแอบแอบ
เออ
เราไม่ให้ไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นไม่ให้คนจีนรู้ว่าเราเราเป็นใช่ไหมเราต้องแอบ เออมันทรมานจิตใจ
อืม
ทรมานจิตใจมากบางทีผู้ชายที่เรารักมากๆเวลาเรายอมนอนให้เขานอนกับเราอะเราหวังว่าเขาจะรักเราต่อไป
ค่ะ
เขาทิ้งเราไปเลยคือว่าเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เออ
เพราะอวัยวะเพศของเรานี่จะเรียกตัวเองมาตลอดว่าอวัยวะเพศของฉันพิการ
เออแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะแต่ก็คือว่า เออถ้าทำลำไส้อ่ะเขาห้ามเก่งนะอันนี้หนูรู้หรือยัง
เกรงไง
หมายถึงว่าเวลาแบบ จะมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยเราห้ามเก่งนะเพราะว่า
ทำเก่ง โอ๊ยไม่เก่งจะมันได้ยังไง
ถ้าเก่งมันจะบีบรัดแน่นมากมันจะเข้าไม่ได้เราต้อง ต้องปล่อยไปก่อนนะแรกๆอ่ะเออถ้า
อ๋อ
ถ้าเก่งนะแรกๆมันจะเข้ามันจะติดตรง ข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นเราไอ้นี่ไว้ก่อน
อ๋อข้างหน้าเราเวลาเราเก่งข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะรู้แบบนี้แต่ส่วนมากไม่เก่งหรอกตอนเวลาเอากันแต่เวลาเขาเอาเราจะเก่ง
มาอันนั้นก็ได้มันแต่ ส่วนมากคนที่ทำไปอ่ะเขาบอกว่า feel ดีกว่าเยอะนะ
ใช่เพื่อนแนะนำมา
ลำไส้อ่ะ เพื่อนหนูเคยมีคนผ่าลำไส้ไหม
ใช่นี่ก็เพื่อนเพื่อนหนูแนะนำมาไง
เพื่อนหนูทำที่นี่ไหม ทำที่อื่น
เขาบอกก็เขาทำที่นี่เขาทำที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ
เขาบอกว่าดีมากเขาบอกว่าคือตอนแรกอะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก
อือหือ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกแต่ เขาบอกว่าเขาตอนแรกเขาก็เป็นแบบหนูแหละเออ แปลงเพศแล้วตัน
ค่ะ
แต่เวลาเขาไปแก้แก้อยู่ที่นี่แล้วเขาบอกว่า ดีมากคือ feel อะคือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทางอารมณ์เปลี่ยนทาง
อืม
อย่างเลยคือดีดีแบบจากเมื่อก่อนเนี่ย ภายแค่ยี่สิบก็พอเขาบอกว่าดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อืมดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาก็บอกว่า คือเราไม่เครียดเราไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยคือแบบเราสบายสบายไปเลยอืม
แต่ก็คือว่าทำลำไส้ไปอ่ะความลึกมันได้มันได้เท่าเดิมก็จริงนะแต่ไอ้ตรงปากช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงแรกๆอ่ะมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่อันเนี้ยเราก็ต้องโมนะเพราะไม่งั้นอ่ะ รูมันแคบมันก็จะใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ทำไปแรกๆก็ต้องโมด้วย แต่ความแต่ไม่ต้องลึกมากก็ได้
เออก็ลำไส้ความลึกมันเท่าเดิมยังไง
ก็คือไส้อะมันเท่าเดิม แต่ไอรูที่ทำไว้อะมันจะบีบหดรัดเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเราถึงต้องโมเข้าไปไง
อืม ต้องโมตลอดใช่ไหม
ใช่ต้องโม เพราะว่า
แต่ถ้าเรามีผัวแล้วเราจำเป็นต้องโมไหม
ก็หลังเท่าไหนมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ต้องโมก็ได้ อีกวันหนึ่งโมอะไรอย่างเงี้ยอืม
วันไหนที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
ใช่ใช่อ่าฮะก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะ มีอะไรพูดเพิ่มเติมไหมมีอะไรอยากจะจับเพิ่มเติมไหม
ก็ ไม่มีอะไรอยากจะแนะนำให้มาที่นี่เลยทำอะไรก็มาที่นี่
เพราะว่าอะไรปะน้องเสียตังค์ทำมาสองรอบละ ไม่ประสบความสำเร็จสักที
สองรอบเป็นรอบที่สามเกือบล้านละรอบที่สามเกือบล้านเวลาเราทำไม่ประสบความสำเร็จคือแบบ
อืม
เรารู้สึกเศร้าเคยแบบเคยแบบรู้สึกเศร้าเศร้าแบบอยู่ๆเราอยู่เฉยๆอ่ะเราก็ร้องไห้โดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าฮะ ต้องโมตลอดชีวิตเหมือนเดิมไหม ไม่ต้องโมตลอดชีวิตเหมือนเดิมค่ะ เออ ไหนเล่านิดนึง ตอนนั้นไปทำที่หมอชื่อดังท่านหนึ่ง แต่พอห้ามบอกชื่อนะ แต่พอหนูมีปัญหาหนูติดต่อเขาเขาว่ายังไงบ้าง โทรไปหาเขาอะ
เขาพูดไม่เพราะเลยอ่ะ
พูดไม่เพราะ
คือเขาพูดตะคอกตะคอกใส่เราคือบอกว่า เขาเขาเป็นคนบอกเราเองว่า ไม่ต้องแยงโบ
อืมอืมอืม
เราเราก็ไม่แยงเราก็ไม่ได้เราก็ไม่แยงเราเรา เขาไม่ให้เราแยงโมนะแต่ว่าแต่ว่าเราก็เสือกแยงนิดหน่อยเพื่อกลัวไง
อืม
สุดท้ายเวลาอวัยวะเพศของเราตัน เขาโทรไปถามว่า
อืม
ทำไม เย็ดเอาพูดเย็ดกันหรือยัง เย็ดยังเย็ดยังทำไมไม่เย็ดทำไมไม่เย็ด เย็ดเลยเย็ดเลยเย็ดเลย เออแล้วไงมันเย็ดไม่เข้าเลยหมอ
อืม
ทำไมไม่เข้าทุกคนเขาก็เข้าทำไมเธอไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs>
จะบ้าตายเลย
แล้วก็วางหูใส่เลยใช่ไหม
เออใช่แล้วก็โทรไปอีกหมอคะถ้าหนูจะไปแก้หมอคิดยังไง แก้เหรอ จ่ายค่าเท่าเดิมมาก็พอเอ้า
อืม
ยังไงเนี่ยตกลงความรับผิดชอบอ่ะไม่มีให้เราเลยอ่ะ
อือหือ
อย่างน้อยเขาว่าอ่ะเดี๋ยวจ่ายค่ายาหรือว่าค่าดิคาโนนนิดหน่อยครึ่งนึงอาการเพิ่มจากครึ่งนึงก็พอนี่จ่ายจ่ายแค่มีคำว่าแค่ด้วยจ่ายแค่เท่าเดิมก็พอ
อืม
งงมาก
อ่ามีคนถามบอกว่าแล้วจะมีกลิ่นง่ายไหมคะ ก็คือมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของลำไส้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นกลิ่นอุจจาระเหมือนที่หลายๆคนคิดนะ แล้วก็เวลา นั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ย น้ำลำไส้มันไม่ได้ออกมาเหมือน <coughs> เหมือนที่เราคิดนะว่ามันออกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยลำไส้มันต้องโดนกระตุ้นนะมันถึงจะมี น้ำเมือกออกมานะคะทุกคน อ่าฮะ
กระตุ้นแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ตีกันเออมันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกตอนแรกที่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นว่าแค่นั่งอยู่น้ำเมือกมันก็จะไหลออกมาแล้ว จริงๆเราไม่ใช่นะ ส่วนมากคนที่ทำไปเขาจะบอกว่ามันจะออกตอนที่เราเหมือนมีเพศสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่งมันถึงจะออก อืม
อืม
ซึ่งมันดีตรงเนี้ยแหละ แต่ถ้าล้างไม่ดีนะมันจะไปอุดตันอยู่ข้างใน มันจะออกมาเป็นเมือกเมือกเหม็นๆ ก็คือคนที่ถามว่ามันมีกลิ่นง่ายไหม อันนี้ก็คือต้องรักษาความสะอาดให้ดีนะคะ ไม่ว่าแบบ <clears throat> ลำไส้หรือกราฟอะจะบอกว่ากราฟอะถ้าถ้าล้างไม่ดีก็เหม็นเหมือนกันใช่ไหม
เหม็นเหม็นแบบ
ปลาเค็ม
อืมเหม็นแบบเหม็นเยี่ยวเหม็นอะไรนี่แหละ
มันแบบหมักหมมอะเนาะทุกคน
หนูชอบหนูชอบเวลาตื่นมาอย่างเงี้ยยังไม่ได้ล้างชอบแย่ยาดม
อ้ายอันนี้จริงปะเนี่ย
จริงที่
อ๋อ
เป็นคนที่โรคจิตกลัวว่าแบบเหม็นหรือยังเหม็นหรือยังจะจะชอบเวลาอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ยจะชอบเอาไปดมว่ามันเหม็นหรือยังจะได้ไปล้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ อืม อ่าแล้วก็อีกทีหนึ่งเราไปแก้ที่ครั้งที่สองเราก็เลยตัดสินใจไปแก้ที่กัมพูชาใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมถึงไปไปแก้ที่นั่นนะ
ตอนนั้นนะก็โควิดไงก็เราเข้ามาไม่ได้เราเป็นโควิด
อืม
แล้วก็ราคาราคาก็มันก็มันก็ถูกก็ว่า
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ก็แสนกว่า
เป็นเงินไทยอะนะ
เอ่อ สี่พันห้าร้อยดอลลาร์แล้วเราคิดว่าเออเราจำเป็นแล้วแหละเพราะว่าในช่วงนั้นผู้ชายชอบเยอะมากผู้ชายจีนจะขอรับเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออสวย เออนางสวย
ใช่ ผู้ชายจีนจะอยากจะเลี้ยงแบบเออเราจำเป็นแล้วล่ะต้องทำแต่เวลาทำแล้วรู้สึกงงมากเขาไม่ดมยาสลบให้เราเลยเขาทำแบบ
เอารู้สึกตัวเหรอ
เรารู้สึกตัวคุยกับหมอได้ปกติแล้วก็เขาเอาหนังข้างข้างในในปากของเราเนี่ย
อืม
มาต่อมาต่อมาต่อในขนาดความลึกอะแต่
แล้วเขาก็ทำสดๆแบบเนี้ยเหรอ
ใช่เราก็คุยกับหมออะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วเราไม่เจ็บในปากเหรอ มันเป็นแบบ
ไม่เจ็บเพราะว่าปากเราฉีดยาชาแล้วไง
อืม แล้วตอนหลังทำเสร็จมันกลายเป็นยังไงอะมันเป็นเหมือนแผลเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
โค ไม่มัน แผลแผลใช่เป็นแผลแล้วใหม่มันจะหลุดออกมาเรื่อยๆอืมแต่ตอนนี้ไม่เป็นละ
เหมือนร้อนในเหมือนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไง อืม อันนี้แบบใหม่เลยเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเขาเอากระพุ้งแก้มมาต่อช่องคลอดได้ด้วย
อืม
อ่ะแล้วมันใช้งานได้ไหม
ไม่ได้ขนาดจากขนาดความลึกตอนแรกก็ได้แค่นี้
เออ
ความลึกตอนแรกได้แค่นี้แต่เวลาทำแล้วคนเพิ่มความลึกได้
อืมแค่นั้นเหรอ เสียเงินฟรีไหม
ก็เหมือนกับเสียเงินฟรีอ่ะ
เออ
แต่ถามว่า
แล้วใครแนะนำไปทำเพื่อนคือเพื่อนเคยไปทำที่นั่นเหรอ
โอ้เพื่อนทำเยอะมากแล้วทุกคนนะ
ไอเนี้ยนะเอากระพุ้งแก้มมาทำอะนะ
ไม่ คือทุกคนนะเขาไม่เคยมีงานแก้ไงคือเขาก็ทำแล้วคือทำแล้วคือประสบความสำเร็จเลยคือก็ทำแล้วคือ
อ๋อ
ขนาดความลึกคือได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่งานใหม่ก็มีใช่ไหมที่กัมพูชา หมายถึงว่างาน
ก็
ที่ไม่เคยทำไปแปลงกับเขาครั้งแรกอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะเหมือนกัน
ดีไหม
ก็ เท่าที่เท่าที่ทำคนที่เขาทำแล้วก็บอกว่าดี
อืม โอเค สาวกัมพูชาสวย พี่มากกี้คะ แปรงได้สองเดือนล้างไม่ถึงชั่วโมงมีกลิ่นทำไงดี เออ แรกๆอ่ะ มันอาจจะหมักหมมแล้วเราอาจจะล้างไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทริคทริคหนึ่งใช้น้ำยาบ้วนปากนะคะ ล้างได้ทุกคน เอาแบบอ่อนๆนะ เอาผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ล้างนะคะ มันจะช่วยได้ เพราะว่า ช่องคลอดมันอ่อนเหมือนแบบไอ้นี่เลยอะ ช่องคลอดมันเป็นเหมือนผิวหนังอะ คือในปากเราอ่อนกว่า เรายังสามารถที่จะใช้แบบน้ำยาบ้วนปากล้างได้เลย น้ำยาบ้วนปากผสมน้ำนิดนึงนะคะ มันก็จะช่วยได้ อ่ะเหรอประมาณนี้แล้วก็วันนี้ก็รีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ หลังทำสามถึงสี่ถึงห้าวันนะคะ ต่อลำไส้เฉยๆก็ไม่ได้ทรมาน วันนี้ลุกเดินได้ปกติแล้วเนาะ
เดินได้แต่ว่าหนูไม่ค่อยกล้าเดิน แบบ
กลัวเป็นลมเหรอ
ใช่เพราะว่าเรายังไม่มีแรงเพียงพอเราไม่ได้กินอะไรเลย
โอเค <laughs> ก็คือลำไส้อะบอกนิดนึงว่า เออ มันจะกินอะไรไม่ได้ประมาณสี่ห้าวันนะคะ รอให้ลำไส้ทำงานดีก่อนไม่งั้นน่ะ เวลากินเข้าไป มีคนเคยทำลำไส้แล้วกินเข้าไปอ่ะ กินแบบหมูกระทะอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาหิวมากอ่ะ มันปวดท้องเลยนะ กี้เจอมาแล้วสองคน เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเตรียมใจ ว่าถ้าทำลำไส้นะคะ ไม่ได้กินประมาณสี่ห้าวันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ง่วงนอนมากเลยกลับไปนอนแล้วเหนื่อย